สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ 3 นะคะ ซึ่งเป็นวิชาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
นะครับผม มาเลย
วิชาเลือกบังคับการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เรามาดูขอบข่ายเนื้อหาวิชาการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ถึงที่ 9 นะคะ ที่เราจะต้องเรียนใน ทั้งเทอมนี้นะคะ วันนี้ครูจะสอนเฉพาะ หน่วยที่ 1 ก็คือภัยแล้งนะคะ เรื่องที่ 1 ความหมายของภัยแล้ง ภัยแล้งก็คือความแห้งแล้ง ลักษณะภูมิอากาศที่มีฝนน้อยกว่าปกติ หรือฝนไม่ตกตามฤดูกาลนะคะ เป็นระยะเวลานานกว่าปกติ และครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้าง ทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นเวลานานๆ ความแห้งแล้งเป็นภัยธรรมชาติประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีในภูมิภาคต่างๆของโลก ต่อไปเรามาดูความหมายของฝนแล้งและฝนทิ้งช่วงนะคะ ฝนแล้งหมายถึงความแห้งแล้งของลมฟ้าอากาศ อันเกิดจากการที่ฝนน้อยกว่าปกติ ไม่เพียงพอต่อความต้องการ หรือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำใช้และพืชต่างๆ ขาดน้ำไปหล่อเลี้ยงค่ะ ขาดความชุ่มชื้น ทำให้พืชผลไม่สมบูรณ์และไม่เจริญเติบโต ฝนทิ้งช่วงหมายถึงบริเวณที่มีปริมาณฝนตกไม่ถึง 1 มิลลิเมตรต่อการเกิน 15 วัน ในช่วงฤดูฝน เดือนที่มีโอกาสเกิดฝนทิ้งช่วงสูงก็คือเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นสาเหตุสำคัญในการเกิดไฟป่า เพราะความแห้งแล้งของลมฟ้าอากาศทำให้ฝนมีปริมาณน้อยกว่าปกติ และฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ผลที่ตามมาก็คือการขาดแคลนน้ำค่ะ เรื่องที่ 2 ลักษณะการเกิดภัยแล้ง จากสภาพฝนแล้งและฝนทิ้งช่วง จะเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดภัยแล้ง ความแห้งแล้งของสภาพภูมิอากาศ ภูมิประเทศ จะทำให้เกิดไฟไหม้ป่าหรือว่าสภาพดินแห้งแตกระแหงได้ ดังภาพเราจะเห็นนะคะว่าเกิดความแห้งแล้ง สาเหตุและปัจจัยการเกิดภัยแล้งนะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดภัยแล้งอาจจะเกิดขึ้นหลายประการ แต่เรายกตัวอย่างมาแค่2นั่นก็คือเกิดจากตัวบุคคลนะคะ ก็คือมนุษย์และเกิดจากภัยธรรมชาติค่ะ ภัยธรรมชาตินะคะ ก็คือ การเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิโลก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเล ภัยธรรมชาติเช่น วาตภัย ภัยจากลม หรือพายุที่มีความรุนแรงจนทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงในวงกว้าง ในประเทศไทยภัยแล้งเกิดจากสาเหตุหลักๆ 4 ประการ คือ 1. ปริมาณฝนตกน้อยเกินไป เกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือการกระจายน้ำฝนที่ตกไม่สม่ำเสมอตลอดทั้งปี 2. ขาดการวางแผนในการใช้น้ำที่ดี 3. ลักษณะภูมิประเทศไม่อำนวยจึงทำให้บริเวณนั้นไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติ 4. พืชพันธุ์ธรรมชาติถูกทำลายโดยเฉพาะพื้นที่ต้นน้ำลำธาร มาดูผลกระทบที่เกิดจากภัยแล้ง ภัยแล้งในประเทศไทยมีผลกระทบโดยตรงกับเกษตรกรและแหล่งน้ำ เนื่องจากว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศที่มีประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ ภัยแล้งจึงส่งผลเสียหายต่อการเกษตร เช่น พื้นดินขาดความชุ่มชื้น พืชขาดน้ำ พืชชะงักการเจริญเติบโต ผลผลิตที่ได้ก็มีคุณภาพต่ำ รวมถึงปริมาณลดลง ส่วนใหญ่ภัยแล้งที่มีผลต่อการเกษตรนั้น มักจะเกิดในช่วงที่ว่าฝนทิ้งช่วงเป็นเวลานาน ต่อไปแนวทางการป้องกันและการแก้ไขปัญหาผลกระทบที่เกิดจากภัยแล้ง เรามาดูว่าเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรเนาะ อันที่หนึ่งเราจะต้องเตรียมกักเก็บน้ำให้ที่สะอาดเพื่อการบริโภคให้เพียงพอ อย่ารีรอนะ ไม่ฉะนั้นเราจะไม่มีน้ำให้เก็บ มีโอ่งก็นำโอ่งมาตุงน้ำไว้นะคะ เวลาหน้าฝนเพื่อที่เราจะใช้ในหน้าแล้งเนาะ มีแท้ง เราก็ต้องเก็บน้ำไว้ 2. ขุดลอกคูคลองและบ่อน้ำบาดาลเพื่อเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำ 3. วางแผนการใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อที่เราจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งภัยแล้ง 4. หมายเลขฉุกเฉินนะคะ เพื่อขอน้ำบริโภคและการดับไฟป่า จำไว้นะคะ หมายเลขฉุกเฉินเราจะต้องรู้นะคะ สายด่วนปภ.หรือว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 1784 ค่ะ ให้พวกเราจำไว้ดีๆนะคะ เผื่อว่าจะออกข้อสอบ แล้วก็ปลูกหญ้าแฝกบริเวณรอบๆต้นผลไม้เนาะ ต่อไปการปฏิบัติขณะเกิดภัยแล้ง ขณะที่เกิดภัยแล้งเราจะต้องปฏิบัติดังนี้เนาะ การใช้น้ำการเกษตรควรจะใช้ช่วงเช้าและเย็นเพื่อที่ว่าเราจะลดอัตราของการระเหยน้ำ 2. การใช้น้ำจากฝักบัว เวลาเราอาบน้ำเราจะใช้ฝักบัว มากกว่าตักอาบเพื่อที่ว่าเราจะประหยัดน้ำ 3. กำจัดวัสดุเชื้อเพลิงรอบที่พักเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าและการลุกลาม ต่อไปการช่วยเหลือและฟื้นฟูภายหลังการเกิดภัยแล้ง ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ ติดตามสภาวะคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ไม้ผลเราก็ควรจะคลุมโคนต้นด้วยฟางหรือว่าเปลือกถั่วเศษผลไม้ใบหญ้า ปลูกพืชตระกูลถั่วรอบบริเวณโคนต้น คลุมด้วยฟางข้าว แกลบสด พลาสติกเป็นต้นนะคะ สำหรับวันนี้ เราก็จะเรียนเฉพาะภัยแล้งก่อน คาบหน้าเรามาเจอกันใหม่ เราจะเรียนหน่วยการที่2ต่อนะคะ เรื่องวาตภัยค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็จะจบกิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องภัยแล้งไว้แค่นี้ก่อน ครั้งต่อไปเราจะเรียนเรื่องวาตภัย สำหรับวันนี้ใครที่มีปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน ให้คอมเมนต์ใต้ คลิปวิดีโอของครู ขอบคุณค่ะ